เปิดบ้านใหม่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น สวยหรูอลังการทุกซอกทุกมุม นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนก็จะได้เจอกันแล้วสำหรับนักร้องสาวคนเก่งเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องกับสามียิวฉัตรมงคล ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์สุดชื่นมื่นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 64 ที่ผ่านมานอกจากนี้ว่าที่คุณแม่ยังได้ควักเงินก้อนโตซื้อบ้านหลังแรกที่กรุงเทพเพื่อมอบไว้ให้เป็นของขวัญต้อนรับลูกสาว โดยเธอยืนยันว่าไม่ต้องถามนะคะว่าเงินใคร เงินยิวก็คือเงินเจนนี่ทำงานมาทุกบาททุกสตางค์ให้เจนนี่หมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซื้ออะไร มันก็คือตังเจนนี่ ล่าสุดเจนนี่ได้เผยภาพให้เห็นทุกมุมภายในบ้าน ทั้งวันกับการจัดบ้านวันนี้ ต้องบอกเลยว่าสวยหรูน่าอยู่มากๆ มองไปทางไหนก็อบอุ่นและน่าพักผ่อนไปหมดเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ